สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดนะคะ ขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นคนช่วยบอกนะคะ หรือมีเรื่องใดที่อยากเตือนนะคะ หรือกำลังจะมี สิ่งใด ๆ ที่เป็นปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณคนที่เกิดราศีกันย์ด้วยนะคะ ยังไงก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะคะ สุขสมหวังทุกประการนะคะ เราขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้นะคะ 10 ใบเนาะแล้วเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดเนาะบางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครที่เข้ามาอ่านแล้วตรงดูคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ใครสนใจอยากอ่านคลิป <laughs> อยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ มาเราจะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ 10 ใบนะคะ คุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ บ้านเราอยู่ใกล้สนามบินเนาะ เพราะฉะนั้นเลย <laughs> มันจะมีเสียงแทรกซ้อนเครื่องบินเข้ามานะคะ ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะ มา จับไพ่เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาดูกันนะคะ คุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปเราเป็นครั้งแรกเรารบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะใบแรกโอ้โห10 คทานะคะ งานเยอะงานหนักงานแบกภาระเนาะช่วงนี้รับภาระหนักเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่ง อาจจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนก มีตำแหน่งต้องรับภาระต้องรับหน้าที่มากกว่าคนอื่นนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอาการปวดคอบ่าหลัง ปวดหลัง เจ็บหลังนะคะ หรือทำงานหนักทำงานเยอะนะคะมา5 ดาบ มีปัญหาให้ต้องปวดหัว มีปัญหาให้ต้องแก้ไขนะคะ อาจจะมาจากงานเนาะ อาจจะมาจากความคิด อาจจะมาจากคนรอบข้างนะคะ คนรอบข้างที่ต้องติดต่อประสานงานหรือติดต่อกันในเรื่องของงานในเรื่องของเอกสารนะคะ ช่วงนี้ตัดสินใจแก้ไขปัญหาอะไรให้คิดทบทวนให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ ช่วงนี้อาจจะปวดหัวหน่อยเนาะกับงานที่เยอะงานที่ค้างค้างนะคะ เพราะฉะนั้นรู้แล้วเตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวเคลียร์งานนะคะ อัศวินถือคทานะคะ แต่ว่า งานที่คุณลงมือทำถึงมันจะหนักแค่ไหน แต่คุณจะสามารถฝ่าฟันและเอาชนะอุปสรรคและปัญหานั้นไปได้เนาะไพ่อัศวินถือคทานะคะ เป็นลักษณะของความสำเร็จ ในเรื่องของงานเนาะคุณเป็นคนที่ทำงานแบบตั้งใจ เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์นักวางแผนเนาะเป็นลักษณะของ คนที่มุ่งมั่นทำอะไรทำจริง ชอบเดินทางเนาะชอบ ออกกำลังกายชอบปฏิบัติ และถ้าคุณได้ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะ ลงมือทำงานนั้นๆ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนชัดเจนนะ ตรงไปตรงมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ The Moon นะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้ในใจลึกๆอะ่ะ ช่วงนี้เหมือนคุณเก็บ เหมือนคุณเอากลับมาคิดเนี่ย มันเหมือนมันผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ The Moon อีกนัยหนึ่งมันเป็นลักษณะความคิดที่ คลุมเครือไม่ชัดเจน คิดลบคิดมากนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ sense แรงก็ได้ sixth sense sense สัมผัส sense แรง sense แม่น ลองเชื่อ sense ของตนเองดูก็ได้เนอะถ้าใครแบบเขาเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษเนาะบางคนเขาจะแบบ เหมือนไปไหนก็ จะมีความรู้สึกได้ว่าควรไปหรือไม่ควรไป ควรตัดสินใจยังไงมันเหมือน sense เรามันบอกอะช่วงนี้ sense จะแรงนะคะ หรือไม่คุณเองก็อาจจะเอางานกลับมาทำในช่วงกลางคืน เพราะนี่เป็นไพ่ The Moon ใช่ไหมไพ่กลางคืนใช่ไหม เหมือนเรามีงานเยอะมีงานค้างๆต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านก็ได้นะคะ ทำงานช่วงกลางคืนแล้วบางคนอาจจะเงียบมีสมาธิมากกว่าช่วงกลางวันก็ได้นะคะ มา9เหรียญนะคะ เราเชื่อว่าผลจากการที่คุณตั้งใจทำงานอย่างหนักอย่างมาก มันจะส่งผลมาในเรื่องของการเงินนะคะ9เหรียญเนาะมีกินมีใช้นะคะ ไม่ขัดสนเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองเนาะ9เหรียญเขาถ้าเป็นผู้หญิงเนาะถ้าคุณเป็นคนโสด9เหรียญมันจะประมาณว่าสวยโสดและรวยมากนะคะ มีเงินอยากกินได้กิน อยากเที่ยวได้เที่ยว ใช้เงินแบบเงินที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งใครนะคะ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ขอเงินใครนะคะ ใบที่ 6 ของคุณ Queen of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่ friendly คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการงานที่คุณลงมือทำก็จะสำเร็จนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกเนาะคุณเป็นคนที่ลูกน้องมาขอคำปรึกษา คุณก็จะสามารถให้คำปรึกษาได้อย่างชัดเจนละเอียดรอบคอบนะคะ คุณเป็นคนที่จัดการทุกๆอย่างในเรื่องงานได้เป็นอย่างดี และงานที่คุณทำจะสำเร็จอย่างแน่นอนหรือไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะ มาทั้ง5ดาบมาทั้ง5ถ้วยเลยนะคะ ช่วงนี้ อุปสรรคปัญหา มันอาจจะมาจากความคิด มาจากความรู้สึก มาจาก ความเหงา ความเหงาความเศร้าความว้าเหว่ บางคนเป็นคนโสดเนอะอยู่คนเดียวนานๆมันก็เหงาอ่ะ มันเหงามันก็เลยเหมือนคิดมากหรือกลับไปคิดเรื่องเดิมเรื่องความรักครั้งเก่าห้าถ้วยเนอะเป็นลักษณะคิดอะไรอาวรณ์กับเรื่องเก่าเรื่องเดิมโดยเฉพาะในเรื่องของความรักที่มันเคยจบไปแล้ว พังไปแล้วผ่านไปแล้วคุณเอากลับมาคิดหรือยังนั่งอะไรอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเป็นลักษณะของความคิดจินตนาการช่วงนี้งานที่คุณทำอาจจะต้องเป็นลักษณะงานที่ต้องใช้ความคิดก็ได้งานออกแบบงานศิลปะ งานอะไรที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆหรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่กำลังอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้ความสุขอยากได้ความรักอยากไปท่องเที่ยวอยากหลายอย่างเลยนะคะ มีความต้องการหรือมีความรักเข้ามาให้เลือกก็ได้เนอะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะคิดบวกเอาไว้เยอะๆนะมันมีเดอะมูนเข้ามาด้วยมันเป็นพลังงานในแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดเนี่ยให้คิดในแง่ดีนะคะถ้าคุณคิดลบมันจะดึงเอากระแสพลังงานด้านลบเข้ามานะคะKing of Cups คิดเรื่องความรักคิดเรื่องความสุขอยากมีความสุขอยากมีความรักกำลังจะมีความรักเข้ามานะคะสำหรับคนโสดเนาะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคนนี้เขาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนอบอุ่นเป็นโอปป้าสายโอปป้าประมาณว่า ผู้ใหญ่กว่าเราอาวุโสกว่าเราให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้คำ เขาเรียกว่าเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาเขาได้งานอะไรที่มันเคยมีอุปสรรคที่มันเคยมีปัญหาต่อจากนี้ทุกๆอย่างมันจะราบรื่นขึ้นทุกๆอย่างมันจะเรียบร้อยขึ้นความสุขกำลังจะเข้ามา คนนี้เขาคือความสุขความอบอุ่นถ้าเขาเป็นบุคคลเนาะแต่ว่าถ้าหมายถึงสถานการณ์มันก็หมายถึงความสุขที่มันกำลังจะเข้ามาหาเราเร็วๆนี้นะคะมาใบสุดท้ายโอ้โหเก้าดาบ เนาะ Nine of Swords นะคะเป็นลักษณะของการนอนน้อยนอนดึกมีปัญหาเอาเก็บกลับมาคิดในช่วงกลางคืน เนาะไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆนะคะอย่างที่เราบอกเนาะถ้าเรามัวแต่คิดลบเรามัวแต่ย่ำอยู่กับอดีตเนี่ยมันจะนำพาเอา ความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่มันเคยพังไปแล้วกลับมาด้วยนะคะ ความรู้สึกบางทีมันเป็น จิตใต้สำนึกเนาะ ถ้ามันฝังเข้าไปในใจแล้วอ่ะมันจะไปดึงดูดเอาสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ลบเข้ามาเขาถึงบอกให้เราคิดบวกคิดดีเอาไว้ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรมองโลกสวยแบบอย่างนั้นเนาะมันเป็นการ คิดให้เราสบายใจ แต่ในเรื่องที่ดีๆเหมือนช่วงนี้คุณคิดมากอะ คิดมากแล้วก็ อาจจะมีปัญหาอะไรที่มันยังแก้ไม่ได้เนาะ ก็เลยเอาเก็บกลับมาคิด ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ จิตอะนะคะเพราะว่า เนี่ยทั้งเดอะมูนทั้งเก้าดาบเนาะ ถ้าคิดลบมากๆอะ สุขภาพจิตเราจะเสียเราแบบบอกแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ้างานเยอะเนอะบางคนงานเยอะอาจจะคิดมากเรื่องงานหรือเปล่านะคะเนี่ยมันเยอะมาตั้งแต่แรกแล้วอะเหมือนคุณแบกเอาปัญหาอุปสรรคอะไรเอาไว้ในเรื่องของงานเยอะมากกว่าคนอื่นอะงานเยอะบางทีก็อย่างที่เราบอกเนอะเอางานกลับมาทำที่บ้านเลยทำให้เบียดบังเวลานอนไปหรือเปล่านะคะ <coughs> มาเราอยากให้พี่ไพ่สำหรับมั่งมีสีสุขนี้นะคะ ให้พี่ไพ่ช่วยแนะนำนะคะหรือมีอะไรที่อยากบอกอยากเตือนนะคะให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันลัคนากันนะคะ3ใบเนาะมา พี่ไพ่มีเรื่องใดที่อยากแนะนำนะคะ มาใบแรก ใบที่78นะคะใบที่78มันเป็นลักษณะของคนที่ติดโซเชียลติดมือถือโดย เขาเรียกว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ เลยละเลยที่จะ ดูแลคนใกล้ชิดคนข้างกายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยในนี้มันเป็นลักษณะของมีลูกมา แบบขอความอยากเล่นด้วยอะไรประมาณนี้เนอะอยากให้ดูแลแต่ว่าคุณมัวแต่เล่นโซเชียลติดโซเชียลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าลองละจากโซเชียลเนอะละจากมือถือและดูแลคนรอบข้างบ้างนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องเนอะให้ความสนใจกับสิ่งอื่นบ้างนะคะ <coughs> มา เห็นไหม ให้ความสนใจกับสัตว์เลี้ยงบางคนรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเนาะบางคนเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขนะคะ เขาเรียกว่า ผ่อนคลาย อย่างหนึ่งก็ได้เนาะให้ความสนใจดูแลกับสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วเหมือนจิตใจเรามันจะ เบามันจะสบายมันจะมีสิ่งให้เราแบบ ดึงดูดความสนใจไปจากความทุกข์ที่เรา เหงาบางคนเหงา บางคนอ้างว้างบางคนคิดมากเนาะไปรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะคะแล้วเหมือนเราเอาความรักไปทุ่มเทกับตรงนี้เนาะใจเรามันจะเบามันจะสบายมันจะมีความอิ่มเอมมีความสุขมากขึ้นนะคะมาอีกใบหนึ่ง ใบที่สองนะคะใบที่สองเป็นลักษณะของ การได้มีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรมีคนให้คำปรึกษามีคนให้คำแนะนำเนอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการรับผิดชอบงานการอบรมหรือการสัมมนาอะไรต่างๆเนอะเหมือนเรามีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะก็รักษากันไว้นะคะแล้วก็ดูแลกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง ลูกหลานบุตรหลาน พ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะหรือสัตว์เลี้ยงเนาะหรือเพื่อนนะคะ ก็ดูแลกันไปเนาะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ